สวัสดีนะครับทักทายกันนะครับ วันนี้มีเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมครับแห่งวัดห้วยด้วนนครสวรรค์มาฝากกันนะครับ เป็นเหรียญเจ้าพระยามหาเศรษฐี พร้อมกรอบสวยๆตรงนี้เนื้ออัปปาก้า ซาตินนะครับ องค์พญาครุฑถือถุงเงินถุงทองพร้อมสาตราวุธแสดงถึงพลังอำนาจบารมีและก็ทรัพย์สมบัตินะครับในราคาพิเศษ 3,450 บาทนะครับสำหรับเนื้ออัปปาก้าซาติน3กษัตริย์สวยๆอีกหนึ่งเนื้อนะครับใบหน้าคมชัดลึกหนามากนะครับเหรียญหนานูน ความสวยการันตีนะครับรุ่นนี้องค์พญาครุฑสวย นี่นะครับพญาครุฑถือถุงเงินถุงทองพร้อม ศาสตราวุธ ราคา 2,450 บาทนะครับพร้อมกรอบจะส่งให้ฟรีนะครับ มาถึงเนื้อนี้กันบ้างครับเป็นเนื้อทองแดงครับทองแดงลายธงชาติ สวยๆนะครับเหรียญนี้พร้อมกรอบอยู่ที่ 1,000 บาทใครรับทักมานะครับหรือว่าแอดไลน์ที่ 0987815862 นะครับที่เพจสถานีพระเครื่องอมรนครสวรรค์หรือว่าจะเป็นเฟซ นะครับ Facebook ก็อมรนครสวรรค์ทักทายมานะครับ 1,000 บาทนะครับพร้อมกรอบสวยๆอยากดูเหรียญไหนเนื้อไหนทักทายกันมานะครับ อัปปาก้าลงยาชมพูสวยๆนะครับ 1,250 บาทรวมจัดส่งนะครับพร้อมกรอบนี่นะพร้อมกรอบสวยๆตรงนี้เลยนะครับ กระไหลเงินลงยาแดงครับกระไหลเงินลงยาแดง โบน้ำเงินตรงนี้ มูลค่า 1,250 บาทเหมือนกันนะครับ มอบกรอบให้ด้วยแล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะใครรับก็ทักทายกันมาครับ จะดูเนื้อไหนนะผิวไหนนะครับเป็นเนื้อทองแดงเนื้ออัปปาก้าหรือว่าเนื้ออื่นๆทักทายมาครับเนื้อเงินเงินอยู่ไหนเอ่ย นี่คือเนื้อเงินครับ เนื้อเงิน ลายธงชาตินะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมแห่งวัดห้วยด้วนนครสวรรค์ เนื้อเงินลายธงชาติเป็น เนื้อเงินสวยๆอีกหนึ่ง รุ่นนะที่ตอนนี้กระแสกำลังมานะครับเจ้าพระยามหาเศรษฐีปกติผมขายอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับไม่รวมกรอบ วันนี้ผมพิเศษให้ครับ 4,450 บาทรวมกรอบนะครับพร้อมจะส่งให้ฟรี นี่นะใครรับทักมานะครับ อัปปาก้าซาตินสวยๆเข้มๆแบบนี้ครับ 3,450 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีแถมกรอบให้ด้วยนี่นะครับหมายเลข225ใครรับทักมาครับหรือจะเป็นงานกระไหลสวยๆตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเลี่ยมกรอบนะครับไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วมีสายสร้อยนะครับใส่สร้อยคล้องคอได้เลยนะครับ บูชาขอพรได้เลย ทองแดงครับทองแดง สวยๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับใครรับก็ทักมานะตรงหน้านี้นะครับเหรียญเจ้าพระยามหาเศรษฐี นะครับชื่อดีชื่อเป็นมงคลครับด้านหลังก็เป็นองค์พญาครุฑถือถุงเงินถุงทองพร้อม ศาสตราวุธนะครับแสดงถึงพลังอำนาจบารมีและก็ทรัพย์สมบัติใบหน้าคมคมชัดลึกมากนะครับใบหน้าคมชัดลึกความหนาความนูนมีมิติของเหรียญ นะครับเหรียญ เป็นโบรับนะครับมีกระหนกรับเหรียญส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับ วางตำแหน่งองค์พญาครุฑได้สวยมากครับออ่างตัวนี้คือโค้ดเนื้อแล้วก็ตรงนี้ใต้เท้าพญาครุฑหมายเลข2นะเป็น code number เหรียญที่2นะครับ เหรียญนี้มีมูลค่าเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเป็นเลขมงคลเลขต้นๆหมายเลข2ครับอย่างน้อยมี 4,500 บาทขึ้นไปนะครับ พอประมาณเล่าสู่กันฟังใครรับรายการไหนทักทายกันได้นะครับที่เพจสถานีพระเครื่องอมรนครสวรรค์หรือติดตามกันผ่าน Facebook นะครับช่องทางทาง YouTube นะแล้วก็ทาง TikTok นะทาง LINE ได้หมดเลยนะครับติดต่อทางไหนได้หมดนะครับ 0987815862 นะครับ